มื้อหรอยๆ ชวนหิวมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อยากกินขนมจีนแกงเขียวหวานมาหลายวัน วันนี้ต้องจัดหม้อเติบๆ กันอีกแล้ว วันนี้จะแกงเขียวหวานไก่ ใส่ไก่แล้วก็เลือดแล้วก็มะเขือเยอะๆ เลยค่ะ แกงเขียวหวานไก่แบบนี้ก็ต้องใช้เนื้อส่วนสะโพกนะคะ เนื้อส่วนนี้เขาก็จะนุ่มมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนหนังไก่แอนจะเก็บไว้ทำหนังไก่ทอดนะคะ หั่นเนื้อไก่เสร็จแล้วก็มาหั่นเลือดกัน ถ้าแอนแกงเขียวหวานไก่แบบนี้ก็จะใส่เลือดทั้งก้อนแบบเยอะๆ แบบนี้เลยค่ะ หั่นไก่แล้วก็เลือดเรียบร้อย จากนั้นก็มาหั่นมะเขือกัน วันนี้ใช้เป็นมะเขือเปราะลายคางกบนะคะ ล้างมะเขือเปราะเสร็จแล้วก็มาหั่นมะเขือกัน หั่นมะเขือแล้วก็ต้องเอาไปแช่น้ำนะคะ มะเขือเปราะจะได้ไม่ดำ เห็นเครื่องวันนี้แล้วบอกเลยว่าหม้อเติบๆ เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็มาเด็ดใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูด วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปตั้งหม้อกันเลย ใส่เครื่องแกงเขียวหวานลงไป ตามด้วยเคย จากนั้นก็ตามด้วยหัวกะทิลงไปค่ะ ละลายเครื่องแกงกะปิให้เข้ากัน ผัดจนน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยเนื้อไก่ลงไปได้เลยค่ะ แอนก็จะผัดแค่พอเนื้อไก่เขาตึงๆ พอนะคะ พอเนื้อไก่เริ่มตึงๆ แอนก็จะตามด้วยน้ำเปล่าลงไป ถ้าใครมีหางกะทิก็ใส่หางกะทิได้เลยนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ จนกว่าเนื้อไก่จะสุกเลยนะคะ พอเนื้อไก่สุกก็ตามด้วยเลือดแล้วก็มะเขือเปราะลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดมะเขือให้จมน้ำแกง มะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ เพื่อนๆ ก็ชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ช่วงระหว่างรอเลือดกับมะเขือสุกก็มาลวกใบเหลียงเอาไปแกล้มขนมจีนกัน ใบเหลียงอ่อนๆ ส่งตรงมาจากชุมพรเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานของเราก็สุกแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดลงไป คนแค่พอผักสลดก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานไก่เครื่องแน่นๆ ล้นๆ หม้อน่าทานมากๆ เลยค่ะ แกงเขียวหวานเสร็จแล้วก็เตรียมไปตักขนมจีนใส่จานกันเลย ขนมจีนนึ่งมาร้อนๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ตักแกงเขียวหวานแบบเครื่องแน่นๆ น้ำเล้นๆ แบบนี้เลยค่ะ ถึงจะหรอย มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาหรอยจังฮู้ด้วยกันค่ะ